เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ติดตั้งเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอสตาร์ทครับ เดี๋ยวสตาร์ทครั้งแรก จะมีรั่วมีซึมตรงไหนบ้าง ลองมาดูกัน ตำแหน่งท่อบานให้ทุกจุดครับ ท่อ สองนิ้วครึ่ง ท่อยางอย่างดี ครับ โบแท้นะครับ ตัวนี้เป็นโบแท้ ไอ เอช ไอ ครับ เป็นโบแท้งานสแตนเลสหนานะครับ ไม่แตกแน่นอนครับ ค้ำยันให้เรียบร้อยครับ แข็งแรง ค้ำยันเข้าตำแหน่งเดิมเป๊ะครับ จัดทรงเรียบร้อย ปลายท่อเป็นสามนิ้วครับ ตำแหน่งต่างๆนานา สองนิ้วครึ่ง ท่อระบบ ไม่มีติดไม่มีชนนะครับ สองนิ้วครึ่ง ท่อหายใจคันนี้ต่อเข้าระบบครับ ไม่ได้ปล่อยทิ้ง นะ ไม่มีติดไม่มีชนนะครับ ฝั่งนู้นก็โล่งครับ ไม่มีติดไม่มีชน ครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องครั้งแรกครับ มาดูกันว่า มีรั่วมีซึมตรงจุดไหนไหม ต่อหายใจต่อเข้าระบบครับ ไม่ได้ปล่อยทิ้งครับผม ตะเข็บเชื่อมเนียนๆครับ ไม่มีตามดให้เห็นแน่นอน เข็บเชื่อมเนียนๆ ไม่มีเกยกัน ไม่มีตามดให้เห็นครับ บานให้เสมอกันทุกตัวครับ ไม่ได้จับชนจับชนนะครับ ของเรา บานให้ทุกจุดครับ บาน บานแล้วค่อยเชื่อมครับ ไม่ได้จับชนแล้วเชื่อมเลยนะ ไม่มีเกยกันให้เห็น ทุกตะเข็บไม่มีเกยกันให้เห็นแน่นอน ครับ เอาท่อ ติดตั้งเรียบร้อย เดี๋ยวปรับจูนน้ำมันครับ เดี๋ยวเช็คน้ำมันครับ ตัดครั้งแรก โอเคน้ำมันลงนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึม ครับ เช็คทุกจุดครับไม่รั่วไม่ซึม ไม่ยุ่งกับไม้วัดนะครับไม้วัดน้ำมันเครื่องคงเดิมครับ ตรงหน้าแผ่นตรงตัวเติมน้ำมัน ครับ อ่าเดี๋ยวจูนปั๊มกันครับทีนี้ ติดตั้งเทอร์โบต้องมีการจูนปั๊มครับ ปริมาณ เชื้อเพลิงส่วนผสมของเชื้อเพลิงจะได้เหมาะสมที่สุดครับถ้าไม่จูนเลยมันก็จะบาง รถกลายเป็นอืดกว่าเดิมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับล็อกขันอยู่ ขันเลย เอาช่วยหน่อย
วาย
ควรกันดีแล้วไม่ยังกับร้านกูเลย
โอ้รายเดือนไม่ซ้ำกันเลย ไม่ได้เกิด หักเราหลับเลย
ปล่อยหอนแกงปล่อยหมด
เดี๋ยวหาพี่บังกันแล้วหักเลย ไปไหมพี่
วันใด
เอา
เอามันบ่ได้ท่าเก่า
เอาเอาทัดทัดเลย เอาไปได้
ครับติดตั้งเรียบร้อยครับ ครอบฝากระโปรงเลย
เนี่ยเขาคือเอาปัจจัย
ครับติดตั้งเรียบร้อย
มาไหม อ่า
ไม่ได้ใส่ฝาด้วย
เออมาไหม
ไปไป
ตั้งเรียบร้อยครับ ตัวนี้ลูกค้าขอเป็นไม่วีดไม่แต่งวีดนะครับ ไม่วีดไม่ปู้ แต่เราก็แถมกลวยเอากลวยไหม แต่เราแถมกลวยนะครับ กลวยปู้ ลูกค้าต้องการก็สามารถ ติดตั้งได้เลยสำหรับกลวยปู้ครับ เราแถมให้ครับ อ่า เทอร์โบจะวีดนิดหน่อยตามการทำงานของมันครับ อันนี้เป็นกลวยของเราครับ เราแถมให้ครับผม กลวยปูครับ เทอร์โบจะวีดนิดนึงอยู่แล้วครับ การทำงานของเขา แต่ว่าเราไม่ได้แต่งเพิ่มนะครับตัวนี้ ลูกค้าขอเป็นไม่ปู้ไม่วีดครับ ก็จะมีแค่เสียงการทำงานของเขา ครับ เครื่องใหญ่มันก็จะดังแรงดังแรงๆหน่อย ครับ อ่า เดี๋ยวไปทดสอบกันละกำลังกัน ครับ ติดตั้งฝากระโปรงครับ อ่ะ ไป
ต่อไปอยู่ทางหุ่นผู้หนึ่ง
อ๋อ เราขนมไก่ไว้กันเลย
ไปอยู่หันไปอยู่หันไปอยู่หัน ระวังไฟเสียนะคนฝั่งนั้นอ่ะ
ตาตาตา
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปทดสอบ
นี่หาการทำเบิ่งก่อนเนาะ
เดี๋ยวนะลง
ลงเลยลงอย่างนั้นไป
ลงมาขึ้น เออ ไปไปเอาลงเอาหน้าลงเออ
ครับเดินหนาไปก่อนเออ
เล็งไป
จบจบ
เป็นยี่เดียว เป็นในช่วงอีกเดียว
เดินหนาไปก่อนนะขอได้ครับ
เป็นไง
เอาลงวางลงหมด เฮ้ยอะไรเนี่ยยกขึ้นมาเนี่ย เย็นแล้วเนาะจ้าเลย
มันลงมาแปดเสียน
เอาลงอีก
เขามาตัด
อีก
บ่
อันนี้เป็นกลวยคู่
สุดแล้ว
ทำไว้ให้
มาตัดร้อย
ถ้าต้องการก็ขายหน้าแปลนหกตัว
โอ้ยมีมาเลยจ้ะ
ตัด
ตัวหลัง แล้วก็ตัวนี้สวมเข้าคู่เลย
ความสุขเลย
ทำไว้ให้เรียบร้อยอันนี้ผม
ช้างบ้านเขาเนี่ย
ทำ ไว้ให้มันอยู่กึ่งกลาง
บ่รู้
ไม่ต้องไปเอาทิ้งนะ
ต้องหลอกประเคนวะครับลองไปเคนน้ำบ่
ลูกน้องลุงไปบ้านหรือบ่
ไม่ต้องนะครับ
มาอยู่สิบห้า
ถอดถอดตัวนี้ออกได้เลยถอดประเกนตัวเดิมออกได้เลยถ้าต้องการคู่ถอดประเกนแล้วเอาตัวนี้ใส่แทนเพราะตัวนี้ทำหน้าที่เป็นประเกน
ลูกน้องลุง มันซุกนะ บ่นึกว่าเสียมยืมไปให้ดิ
ไปแล้วหาย
แม่นบ่ บ่น้องลุงนะ
เอาไว้ให้เรียบร้อย
ก็มาเอาเงินไปทุกคน
วันศุกร์นะ
ว่าสุดเลยหลังโหทั้ง
อ๋อ
ผู้ก็มี
บ่แม่นว่าไปอยู่
พร้อมครับผม
ไป
ทำไว้ให้อยู่ครับ
พร้อมพร้อม
ท่านเขาก็ยืมไปบ่เนาะ
เอาลงเอาลง
ลงที่มา
ใส่ฝา
บ่
โชคใส่ไปปิดล็อกใส่ไป
เรียบร้อยครับ
อ๋อหักลงมา
อืม
ไอ้ใจได้เข็มมอง ไปลงป่า
ไปอันนี้ไปสุรินทร์ก็ไปหาถึงสุรินทร์เลยนะ เป็นเรียบร้อยเก็บของขึ้นรถละ
ตัวเสียคำเนาะ
ตอนแรกว่าแม่นบ่
อันนิวแลนด์อ่ะตีดีเนาะขนาดเทียบเอารถมาเทียบไปได้นะ
เอานั่นลงก่อนว่ามี
อัน
เอาหนีลงก่อนตัว
เดี๋ยวเอากัน
สมมุตินะครับสูตรว่าเขาใช้งานไปหลายปีแล้ว
ครับใส่เอาลง
ผีเบิด
โบบังแต่เอาที่ใช้งานอยู่เนี่ย เขาต้องแก้จังไดครับ
อุดน้ำมัน อุดน้ำมันตัวนี้ได้เลยใช้งานต่อได้เลย
อ่าครับ
ใจเขาว่าเนาะ
น็อตแล้วดีน็อตแล้วดีอะไรเขาเขาเป็นไปให้อยู่แล้ว
ไปเฮ็ดดีๆเนาะ
ลงอีกที่ยงขึ้นเลย
อุดมองนี้
พอ
สมมติว่าผมโบพังของนี้โบพังเนาะ
อ่าครับผม
เขาอุดมองนี้มันมีน็อตเดิมมันนั่นแหละครับเดี๋ยวมองนี้ก็เอาฝาเดิมมัน ขันใส่ในนี้เป็นฝาเติม
ค่าเติมน้ำมันนะ
แม่นะครับเสร็จแล้วก็อุดน้ำมันนี่ที่เหลือยกยกขึ้นเอาของเดิมใส่ได้ทั้งหมด
ก็ได้ตัดแปลงตัวรถแม้แต่ขีดเดียว
แต่ว่า มันจะมีหมอง
กำเดียว
พอ
ส่วนที่ดำแน่บ่
นั่นแหละกำเดียวอ่ะ
อาจจะมีแน่เพราะว่ามันไม่ได้มีการอัดอากาศเหมือนเดิม
อ่า อัตราส่วนมัน
มีเลยเนาะ
เอาไปตามเสร็จไว้
ยกตีเอาไปคลิปไว้เลย
แต่ว่าแบบใส่ได้ ไม่มีปัญหาเพราะว่า รถที่ว่าติดโบบางคันจูนดำกว่านี้
เงินครับ จูนจูนน้ำ
จูนหลายอันนี้ผมไม่ได้จูนหลาย จูนจูนเพิ่มมันคือสำหรับรุ่นนี้ใครออก
โอ้ยหากเลย
ควรเปลี่ยน
มันจับ
ใช้เบอร์สิบ
ไว้ปวดแล้ว
มุ่งเลยล่ะ
ปวดเสียใจ
มีฟัง
ปวดเสียใจ
เอาดีเลย
เบอร์เบอร์สิบสองตัวที่ว่าเขาเปิดให้เลยครับนั่นแหละ
เดี๋ยวนะ
คลายออกจะเป็นเพิ่ม
เรื่องนี้เหรอ
เดี๋ยวว่าเป็นอย่างเดียว อยู่หลังตัวนะตัวนี้ไม่มีคลายออกมันเป็นเพิ่ม
มุนทวนเทียมมา
เนี่ยครับ ในรถบางคันที่ว่า บ่ได้ติดโบเขาจูนหนักกว่านี้ควรดำปึ๊ดเบิด
น้ำมันมาก
แต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้จูนถึงขนาดนั้นเพราะว่าเขาเพิ่มเทอร์โบไปเอาแค่กำลังได้
น้ำมันมากน้ำมันน้อย
ถามมาก็ซื้อมาก็คิดว่า